สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองไปสุภูสุคนครับผมสวัสดี FC ไซราทุกท่านครับผม พอกันช่วงบ่ายๆพี่น้องคุณตะเวนสีตกดินเหรอ4 โมงกว่าเกือบ5 โมงแรงนะพี่น้อง มากู้มองครับพี่น้อง พอดีคลองเขาปิดน้ำนะครับ เนี่ยมาหาหลอกบางวันครับเมื่อคืนนี่ก็มาวันจนหอดตี 2เมื่อคืนได้ประมาณ20 โลครับผม เมียบ้านเฮ็ดอยู่บ้านครับเขาปิดคลองครับเนี่ยปิดคลองเป็นเหตุ ปิดคลองย่ำใด เมียดาย่ำนั่นครับว่าหามาตายยังคักมาเนี่ยแต่ว่าแต่ <laughs> คนหมักเนาะพี่น้องเมืองจ้ะ ผมสิเกะแนวใดคือพี่น้องผมว่าผมจะเอากรรไกรตัดเลยแล้วพี่น้อง มันคือมันบ่ไหวเมืองน้ำอันที่แล้วพี่น้องมันได้ทายตีนเด้อ น้ำท่วมหลังตีนหน่อยเดียวครับมันเป็นคลองปูนนะพี่น้องเป็นคลองชลประทานครับ พิกัดท่อทองแดงอำเภอเมืองกำแพงเพชรครับผม ดูครับ พี่น้อง ดูนะครับ มองผม3 ผืนครับผม ดูครับ ดู ดูครับ ยาวๆเลยพี่น้องเด้อดู คุณ ขาวอากหลากมาเลยพี่น้อง ดูครับ ดู ตะเพียนใหญ่พี่น้องดูเด้อ ใส่ ดูครับผม มันมีทีเด็ดถ่ายคลิปพี่น้องดู ถามมึงครับอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งรีกดขามเลยพี่น้องดูทีเด็ด นี่คือน้ำจิ้มพี่น้อง นี่ครับน้ำจิ้ม อันนี้แค่น้ำจิ้ม เดี๋ยวมีทีเด็ดกว่านี้ นี่ครับ ทั้ง ดูครับผม คุ้มเลยละตะไคร้พี่น้องคือสิได้ เอากรรไกรตัดเอาเลยแหละครับผมมึงลักษณะแล้วมันแกะบ่ได้ดอกพี่น้องมันถือคักโพด นี่ครับ มันถือคักโพด ดูครับ พี่น้องคิดมึงก็เกือบ100 เมตรอะ เอากับประมาณ100 เมตรแหละพี่น้อง3 ผืนเนี่ย คิดว่ามันถือทุกท่านนะนี่ พี่น้องคิดว่า มันสิขนาดใดซ้ำใดโอ้ นี่ปลาขะแยง ปลากด ปลาคอ มีถูกปลาพี่น้อง ดูครับ อย่าเพิ่งกดผ่านนะพี่น้องเด้อดูครับ ดูถ้าดูที่เด็ดครับผม ดูครับ เอ้ย ดูกันยาวๆว่าปลาบ้านผม น้ำแค่ ท่วมหลังตีนเนี่ยพี่น้อง น้ำแค่ตาตุ่มนี่ ดูครับ ยางเตะก็ปานนั้นพี่น้องปลา ดู ที่เด็ดพี่น้อง ดูครับ ดูที่เด็ดมุงนี่พี่น้อง แม่นนี่ยังนี่ ดูที่เด็ด ดูครับ ใส่ผมโพสได้บ่พี่น้องวะ ดูครับ ดู ดูครับนี่อีกผืนหนึ่ง อู้ผืนนี้บ่ทายดอกพี่น้องหลาย เนี่ยผืนที่สอง อันนี้ผืนที่สามอันนี้มองหน่อยครับอันนั้น3 เส้นผืนที่สาม ขาวอักลากเลยครับสามผืน แต่ว่าบุมันเป่าผมเป็นที่เด็ด ดูที่เด็ดครับผม ดูที่เด็ดครับ เดี๋ยวให้ดูที่เด็ด นี่คือที่เด็ดพี่น้อง ดูที่เด็ดครับ <coughs> ดูที่เด็ดครับ ดูอีกอย่างพี่น้อง ปลากดล้วนๆครับอันนี้ปลากระทิงนะครับหรือปลาหลาดครับ ยาวกว่าศอกผมครับปลากระทิงดูศอกผมครับเนี่ยศอกผม ผลปลายนิ้ว ปลากระทิงครับ ดูครับ ดูปลาโคใหญ่พี่น้อง ปลาโคนี่ตัวละโลครับ นี่โคตรปลากดเลยครับปลากดล้วนๆเลยครับเนี่ยกดเหลืองแล้วก็ ปลากระแยงครับแล้วก็มีกดคังอยู่ 2-3 ตัวนะครับเนาะแต่ตัวใหญ่กดคังแต่นี่เป็นกดเหลืองครับไซโลครับกดเหลือง เนี่ย กดเหลืองนี่ครับกดเหลืองข้างนั้นเลยพี่น้อง โคตรปลากดแล้วก็ปลาตะเพียนใหญ่ครับ อยู่นี่ประมาณกระสอบหนึ่งครับผม นี่น่าจะประมาณ50 โลครับ เฉพาะกองนี่ ผมว่าบถึง50 โลก็หน่อยพี่น้องกระสอบนี่เต็มใบเนี่ยผมคิดว่า นี่ครับผม เฉพาะในกองนี่เอาต่ำๆ40 โลนะพี่น้องเนาะกองนี่40 โลแล้วก็อยู่บ้าน20 โลครับเป็น60 โล แล้วก็ในมอง3พื้นนี่เนี่ยน่าจะประมาณ บ่ต่ำกว่า20 โลพี่น้อง ผมว่าน่าจะทั้งหมดน่าจะประมาณที่ใดผมว่าน่าจะมี80 โลพุ่นเด้อ ขูดพอขูดแม่ปลา เอาตีนิดหน่อยบ่ฮอด80พี่น้องเอา50 โลตีต่ำๆอยู่หาบ่โม่นะครับน้อง50 โล เมื่อคืนนะครับเมื่อคืนได้ประมาณ20 โลครับผมแม่บ้านนั่งเฮ็ดอยู่บ้านครับ20 โล อันนี้บ่ต่ำกว่า30 บวก โอ้ฮอด40 โลพี่น้องเฉพาะกองนี่ <laughs> โคตรคักโคตรแน่พี่น้องโอ้ผมเหลือใจปลากระทิงตัวนี้พี่น้องเอ้ย ยาวกว่าศอกผมครับปลากระทิงตัวนี้ ผมปรากฏกับปรากฏเหลืองตัวนี้ปรากฏเหลืองนี่ประมาณโลครับพี่น้องเกือบโลไปละ7-8 ขีดไปละนี่ตัวนี้ เนี่ยมีจะใส่3 ตัวโลนั่นพี่น้องปรากฏนี่ ใหญ่ ปลาคอนะกันโล <laughs> โอเคครับผม โอ้โห อาจจะมีคลิปเอากรรไกรตัดปลาออกให้เมืองได้พี่น้อง <laughs> สุดยอด คักแน่ครับโคตรโพ ดีครับ